แล้วก็จะวางพักราชค่าขึ้นลงจากตัวรถและตรวจผลสอบของพักราชค่าที่ไม่ยอมขอดิสจอยจากตัวรถด้วยค่ะตัวรถตรวจที่ไม่เป็นไรด้านตกผ่านพักราชที่หนึ่งจากตัวรถธรรมดาตัวที่สองค่าสองก็ที่ผ่านสุดท้ายจะเกิดคือคัสเซียนะคะจะขับรถไปดูค่ะขอความเตือนจากผู้โดยสารทุกท่าน จะนที่บ้านรดไป่งหน่ลผู้ยที่สถายรูปคาสั่ายรูปนีอปลาาวถ่ายรูปชเลถายร